ผมได้ลงมาตรวจสอบบ้านน้าบุญเรือนนะครับอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลคลองน้อยอำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสภาพที่เห็นนี่นะฮะปีที่ผ่านมาบ้านของน้าบุญเรือนนะครับถูกน้ำท่วมนะครับปีนี้เลยตัดสินใจที่จะจ้างรับเหมาก่อสร้างนะฮะที่จะมาดีดบ้านขึ้นนะแต่สุดท้ายแล้วใกล้ที่จะหมดเงื่อนไขสัญญาในการรับเหมานะฮะสภาพอย่างที่เห็นนี่นะฮะคือยังไม่เสร็จนะฮะจนทำให้ทุกวันนี้น้าบุญเรือนบอกว่าช่วงกลางคืนนั้นบางทีต้องกินยานอนหลับนะฮะเพราะกลัวนะครับเพราะว่าช่วงเย็นๆนะจะมีลมพัดมานะฮะแล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยสั่นนะฮะซึ่งข้างบนก็จะมีคุณตาสูงวัยนะฮะ80 กว่าพักอยู่ด้านบนด้วย ตรงนี้ทางน้าบุญเรือนบอกว่าอยากให้ผู้รับเหมานั้นเร่งเข้ามาใส่เสาให้เร็วที่สุดครับ
เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคนงานบอกจะมาขุดหลุมเนี่ย7 คนนะก็ให้ครูก็ดีใจแล้วว่ามา7 คนบ้านมันต้องได้เทแน่ เพราะว่ามา7 คนพอเท่าแก่ที่รับเหมามาดึงไปเลย4 คนและเหลือ3 คนเนี่ยขุด2 วันถ้า7 คนวันเดียวมันก็เสร็จแล้ววันนี้ก็ จะเทหลุมก็เทเสาก็เทได้แล้ว
แขวนไว้อย่างนี้กี่วันแล้วครับ
5 วันแล้ว แล้วเนี่ยถ้าลมมาเนี่ยตอนนี้หน้าพายุเลยนะเนี่ย หน้าพายุเลยเนี่ยแล้วเนี่ยถ้ามีลมมาเนี่ยแล้วคนแก่เนี่ยให้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ไป
แล้วได้คุยกับผู้รับเหมาเขาบ้างหรือเปล่า
พอเขารู้ออกโทรทัศน์เขาไม่มาเลย ที่หนีเนี่ยที่ยกเนี่ย คือว่าคนแก่แกไม่อยากไปไหนเวลาน้ำท่วมก็จะให้แกอยู่บ้านสบายๆ ใช่ไหมล่ะถึงได้ยกถ้ารู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยไม่ยกหรอก เงินก็เสียไม่ใช่ไม่เสียเนี่ยเบิกไปแล้วเนี่ย120,000เนี่ยแล้วมาพูดกับเราตอนแรกนะพูดโอ้ยเนี่ยเลื่อนมา2 วันถึง2 วันถึงพอถึงแล้วเนี่ยห้องน้ำ7 วันเลย7 วันใช้ได้เลยน่ะเนี่ยรับรองก็เราอย่างนี้เราก็เอาอีกตอนทำสัญญา
ในเงื่อนไขที่ตกลงกันเขาจะทำให้กี่วันเสร็จอะ
ก็ในเงื่อนไข45 วัน
ตอนนี้มากี่วันแล้วครับ
ก็เหลืออีกวันนี้วันที่9ก็หมดแล้วหมดสัญญาแล้วแล้วก็มาแฝนแต่งอยู่เงี้ยแล้วมีคนอย่างเงี้ยแล้วมันอะไรเงี้ยเสร็จนะ2 เดือนยังไม่เสร็จเลย แล้วฉันจะมาอยู่ยังไงล่ะเนี่ยแล้วแฝนอยู่เนี่ยจะแฝงกับฉันกี่เดือนกี่ปี คนงานมาอย่างเงี้ย
น้าจ้างเขาเท่าไหร่
เหมากันน่ะเหมาทั้งหมดเลยเทปูนห้องน้ำเสร็จ290,000
เบิกไว้มั่งหรือยัง
เบิกไปแล้ว200,000 ไอ้120,000ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ120,000
หลังจากวันนี้ไปยังไงเนี่ยน้าจะคุยกับเขายังไงผู้รับเหมา
ก็จะว่าจะถามเขาว่าจะทำหรือไม่ทำ ถามเขาแค่นั้นเนี่ยเพราะว่ามาแฝนเราบอกแล้วว่าเรามีคนแก่อย่ามาแฝนนาน แล้วเนี่ยคนแก่ก็ต้องถ่ายกันลงถุงดำนะไม่ใช่ว่านั่นไม่ใช่สบายลำบาก
พี่เป็นลูกน้องกันเนี่ยมันอีกกี่วันจะเสร็จเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ แล้วก็หัวหน้าสั่งไปไหนผมก็ไป
เคลื่อนที่ไปเรื่อย ฉะนั้นแต่ละจุดนี่อาจจะไม่เสร็จ
เสร็จครับ เสร็จ แต่เขาเอาคนอื่นมา ก็เป็นช่างทุกคนครับช่างปูนช่างไม้ช่างเหล็กมีหมด
อย่างพี่เนี่ยก็ไม่ได้ทำตรงนี้ตายตัวอาจจะไปทำที่อื่นอีก เอาคนอื่นมารับช่วงต่อ
ครับ
แล้วมันจะรู้มือเหรอ
รู้ครับเขาก็บอกว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นผมเขาก็คิดออกเลยครับ ไม่เป็นไรครับ
โอ้เห็นใจเจ้าของบ้านเขาไหม
เห็นใจครับผมก็เห็นใจป้าอยู่ ไม่ว่าไม่เห็นใจเห็นใจทุกๆฝ่าย อย่างผู้รับเหมาก็เห็นใจเขาก็อยากได้งานให้ลูกน้อง ไม่ใช่ว่ามีงานเดียวเอาลูกน้องไปนอนกินข้าวอะไรอะไรกินข้าวลิงแล้วว่ากิน
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเฒ่าแก่เนี่ยรับงานเยอะ
ไม่เยอะครับ 3-4 หลังนี่แหละประมาณ
3-4 หลัง
ครับ
ไม่จริงอะ
จริงครับ
ปากของช้างน่ะบอก8
ไม่มี
ก็เขาบอก
มีหลังเดียวมีหลังของไอ้
ช่าง อ้วนเป็นคนบอกเลยปากของช้างเนี่ย8แล้วมหาราช4กรุงเทพ12
ป้า
นั่นหมายความว่า
เขาคิดว่าจะรับ
เฒ่าแก่รับงานเยอะทำให้งานบางจุดช้าหรือเปล่า
ช้าช้า
ก็ช้าช้าช้าครับมีส่วน
ส่วน
ครับต้องบอกว่าปกติแล้วบ้านของน้าบุญเรือนนะครับจะปลูกอยู่บริเวณนี้นะฮะซึ่งก็ถูกน้ำท่วมไปครึ่งบ้านนะฮะจึงตัดสินใจที่จะย้ายบ้านมาอยู่ด้านข้างนะฮะแล้วก็จ้างรับเหมานะครับต้องบอกว่าณวันนี้นะฮะบ้านของน้าบุญเรือนนั้นอยู่ได้นะฮะก็เพราะรอกแล้วก็เสาเหล็กนะฮะของผู้รับเหมา ซึ่งน้าบุญเรือนบอกว่ากังวลเหลือเกินนะครับว่าไม่น่าจะแล้วเสร็จแน่นอนครับอเนกพลพินโยถ่ายภาพภัสพลโตหอมบุตรรายงานครับ